โรงเรียนวัดสะแก สวัสดีครับ
โรงเรียนวัดสะแก เลขที่ 42 หมู่ 2 บ้านธาตุ ถนนปทุมสามโคก สายใน ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ 1 งาน 12 ตารางวา ตั้งอยู่บริเวณวัดสะแก มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เป็นแหล่งอุตสาหกรรม สถานที่ราชการสำคัญที่ใกล้เคียง คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามโคก โดยมีพระครูสง่าเป็นผู้ก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก เมื่อปีพ.ศ. 2506 การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน สืบสานวัฒนธรรมไทย ทักทาย ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นเทคโนโลยี ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นางสาวธนรัตน์ โชติวิวุฒิพงศ์ โรงเรียนวัดสะแก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีครูและบุคลากรจำนวน 13 คน มีนักเรียนจำนวน 150 คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสะแกจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด มีบรรยากาศร่มรื่น มีสวนหย่อมสวยงาม ปลูกต้นไม้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน เช่น ดนตรี กีฬา อาชีพ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ การแข่งขันทักษะทางวิชาการสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2564 ระดับทอง เป็น Best Practice ของโรงเรียน โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 1 ดาว สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนวัดสะแก มุ่งพัฒนานักเรียนทุกระดับให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลอย่างทั่วถึงและเสมอภาคบนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง